สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้อง ไว้ยังบ่วีผมอยู่หัวหยองตึงตึงอยู่ห้องก็นอนตื่นบ่ เอ้าทางนาคาทางนาตอบอือโลด เกิดกูบ่ได้ใส่ให้ลงมาพี่น้องลงมาถ้าพ่อไปโทรขึ้นเมื่อโทรขึ้นไปลงมาผัดอะไรงี้นั่น แม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นตกเป๋เพิ่นได้ถือย่างห้องก็ย่างดังไผ่ย่างใดเลยพี่น้องเอ้ย จะไปเฮ็ดอะไรจังให้ตกเป๋ <laughs> ดังไผ่อูดอยู่พี่น้องเอ้ย อูดใบหนาดกับใบเป้า ดังไผ่อูดอยู่ดังไผ่ย่างนะพี่น้อง ดังไผ่ย่างเพิ่น เพราะว่ายาเพิ่นก็ไปซักแล้วตกสูงเติบไปซะ ตกค่ำเมื่อวานนี้
ช่วยเติบใกล้สิเพน
อ๋อยังทันได้ค่ำซะ คิดว่าค่ำเลย พาน้องแทนลงมาจอบแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็นถ้าพ่อโทรขึ้นไป ว่าลงมาหา ใบหนาดกับใบเป้า
คือบ่ฮ้อนแต่เขามันมีคนลูกบ่
มันกำลังขึ้นยังไม่ทันได้ลูก มันก็เป็นอายขึ้น มันก็เป็นอาย เดมกำลังลูก
เขาแทนมาแล้วมันลงมา บ่จอบเบิ่งเต่าบ่มีผู้ใดเบิ่งนะ
อืมอืม ใครแล้วใครแล้วสิมา ยันเป็นห้าวนี่แหละลงมา ยันห้าว
เขาลงให้แหละ
สิได้ลงมา เพราะว่าพ่อแทนเหตุงาน
มันเฮ็ดงานจ้ะ
เหตุอันห้องน้ำเขา เนี่ย
แต่ก็ไปก็เบิ่งให้ก็ได้
เออตะกร้านะป้ายเขาเบิ่งแล้ว
แล่นลงมาชั่วคราว
ควันอุกควันเอาพี่น้องเอ้ย ต้องย่าง
ห้องเอ็นห้องอีแลนได้หวังหันเพิ่นมาแล้วใส่ธงมาตั้งโอจุไว้นะคะมาค่ะออกมาเธอละอันช่องอันว่าบัดอันแล้วเออตามาอัน
ย่าง
เออเออถ้ามาลงเข่าก็ฮุบพาดมาใส่
เด้อเด้ออย่าเล่นน้ำเด้อ
<laughs>
บ่ต้องเฮอ
ใช่ยุมันติดไว้แต่อัน แต่เราขอคำบคุ้มลีลอโอ้ยบไดิติดง่ายๆเด้อ
ติดไว้อยู่
มันบ่จุเต่าบ่จุ
ลงเต่าหนึ่งก็ได้บักลายจังหวะ
โอ้ยได้เป็นเช้าสอบขอผลเพชรลงเนาะ
เรียกว่ามันลงบริษัทไปได้แล้วช่วงนี้จังแล้วไว้
เอามือคนเปื้อนเอา มือเปื้อนเอา
เสร็จออก เสร็จออกปะสิมาเสร็จใช่ไหม
<laughs> นี่ไงแม่จิตให้
โอ้ย อืมความพยศมากับน้องแทน มาหัวเต่าเลยพี่น้องเอ้ยพอดี หัวเต่า เออสี่ยังบาทนี่ เต่าติด เฮ็ดเพื่องบ่ออกบ่ เพื่องชุบจับเนื้อเรือซ้ำนะ โอ้
มันเน่าเลยมัน
ป้าป้าป้า มาเที่ยงท่าพ่อพี่น้องมาเที่ยงท่าพ่อเขาท่าแม่ มาเพิ่นโทรขึ้นเมื่อเพิ่นว่า ลงมาลงมาเพิ่นว่า ถ้าแม่เพิ่นตกเป
โทรลงมาว่า
จะไปเฮ็ดท่าได้จังว่าตกเป เดี๋ยวนั้นมาย่างกันพี่น้องเลย มาดังไฟย่างกัน
นอนแล้วเจ็บกระโตจนว่าพี่ปิ้งกันนั่นนะ
อืม ดังไฟ
เจ็บเลย
ย่าง มันจังสิบ่ได้อันเจ็บพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เจ็บแต่เก่า
คนเฮามันก็เฒ่ามันก็แก่แล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังนิดนึงมันก็เจ็บ
ว่าแล้วของเราผู้ขาวมันบริขึ้นนอกตั้มจ้ะ มันบอกในหนูอ่ะโอนโอนโตดโอนโตดเอาไปเอามาเลย เรียกไปทานเลยอึบลงเลย เป็นลั่นแก๊บลงเพราะว่าเนี่ยนี่ ลงทางขางเนี่ยนี่เนาะ ห่วยเจ็บติ
เบิ่งเอ้ยเพิ่นนี่ก็ลูก
เพราะว่าหันใจกะ หันใจแห้งก็คือจังหวะคือมันจุกจุกเห็นปะ
กันยังนางย่างกันอยู่พี่น้อง จะสิเฮ็ดอะไรย่างจนพุ่นแหละสวยๆพุ่นแหละจนมันแดดอันนั้นพุ่นแหละ
มาหันมา มาพ่อยพ่อยเพชรแล้วคันเห็ดยังกับมันเห็ดขมุกมันเป็นมา
อืม
ยืนแห่น้อยผล
แม่เฒ่าเพิ่นกำลังอัดพี่น้องเลย มากับน้องแทน
โอ้ติดสิเอา
ออกเลย
<laughs>
อัพพูดลงแล้ว
เต่าทับของตาพ่อพี่น้องติดแล้ว ลงเมื่อวานนี่บ่ ติดไว้เนาะ
ติดไว้แต่มันยากได้เต่าแล้วนะ
จูบเนาะ
อืมเต่าแล้วจูบค่ะคือยัง ของกูนะคำบอกคุ้มมันลีลอโอ้ยบ่ได้ได้เด้อเต่ากูนะ ได้นั่งเผาอยู่หันจน บ่ได้ให้ไพ่เหมาะไอ้ มันจังติด
อืม
อันนี้นะโว้ย ของเราน่ะว่าตะลง ถ้าเดี๋ยวติดโลด เต่าหนึ่งกาเช้ากว่าสอบพอได้พอเสร็จลงนะ ก็สองสอบ ฉันพอมึงลงน่ะบ่ได้ไล่ปานใดเราเห็ดบ่แจ๋ พอเพชรลงนั่น น้อยๆมันก็ตัดใส่คอนใส่
มาพาน้องแทนลงมา บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าเฒ่าแม่เพิ่นนั่น ตกเปนั่นลงมาเห็นเฒ่าพ่อเพิ่นโทรไปว่า ลงมาสิเด้อลงมาไวๆว่าซั่นลงมาบัด เห็นนั่นเฒ่าแม่เพิ่นนอนอยู่ ก็ได้ถามว่าเป็นหยังเพิ่นน่ะตกเปเพิ่นน่ะ
เป๋ลูเสือกเสือกเป๋ลูบอนผูกบอนผูก
เสือกเป รูด เสือก
เนาะ เดี๋ยวไปมือได้การทันฮอนๆเห็นแล้วอัน ญาติบ่นี่
เจ้าเจ้าลงไปหยัง
กูไปหาหน่อไม้เลยว่าสิมาเอาหมกม่วงในกกนั่นมาเลยเห็นเพิ่นนั่นเด่นอยู่กับร้านเพิ่น
อืม
บัดลงมาบัดมาฮอดเลยขอยเลยตกเป๋เพิ่นเอา
อืม
เป๋เพิ่นเป็ดยังจะตกจักเสือกมันรุดเพิ่นว่าบ่ได้เบิ่งเพิ่นน่ะ
เสือก
ว่าไผทอนนอนอยู่คู่มือคู่มือเอาก็เห็นแล้วนอนอยู่คู่มือว่ะ
อืม
มาเทิงเติบแล้วโอ้ยคือเมื่อยแท้เพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นเลยหน้าหน้าหน้าเรื่องเขาเลย
มาแดง
ปัดงัวก็พอดีมาสิฮอดตะกร้าแล้วกูแล้วว่าไปไล่งัวก่อนว่ะ ไล่งัวนี้แต่ตะกร้าก่อนกับไปหากำมดแดงนะก็บ่มีหางมดแดงนะก็ได้เลาะไปจนฮอดภูกับบ่เห็นหางมดแดง
อืม อืม
กลับมาอีก มาเลยเฮ็ดอัน พ่อมึงลงไป
อืม
โทรศัพท์เพิ่นน่ะก็ตาอยู่เที่ยงพี่เบิดช่องเครื่องสิโทรกับบ่มีโทรศัพท์โทร
อืมโอ้ ขาดเพิ่นสิเจ็บ
แล้ว กูนี่แหละมาเอาโทรศัพท์ไปเลยเพิ่นแล้วโทร โทรว่าให้อัน ให้แม่เที่ยวมาซักจ๋าให้
อืม
เดี๋ยวต้นขึ้นมานำมันพอเถาทอนเพิ่น ลุงพอทอนเพิ่นขึ้นมานำนำลงไป
อืม
อีพี่ยามเอ้ยเอากีตาร์เอาแบบนี้แล้ว มึงไปยังจังบ่เบิ่งห่วยประชูจักเมียวะ หูจักมันจะรุดไปยังจะบ่ผูกไว้อาจารย์ มันจะรุดอยู่แต่เมื่อวานนี่ผู้คนวะ
รุดไผบ่บอก
เออเสือกมันชันชนทางนั้นนะ
เออ
เด็กน้อยจุนี่ไปงั้นได้ก็แล่นขึ้นไปขี้คูเทื่อแล้วไปเอาม่วงนะ
อืมอืม มะม่วงเพิ่นยังดกบ่
มันจะเมิดแล้ว พาหาเที่ยวไปต้อยเอา มันเลยมันจะเมิดแล้วมัน มันชุกมันหล่นลงงัวก็กินได้เนาะ
อืม ทางหลังนี่คือป่าเฮ็ดเด้พี่น้อง บ่ได้ป่าแนวอื่นได้ป่าเฮ็ดได้นี่ป่าเฮ็ดผึ่งเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก ออกนะ
ยามมันออกแถวนี่นะ กูมาปีแล้วนี่นะนี่ หมูเห็ดปวกบานจนมันแดงเบิด
อืม
กูมาเก็บแน่พอมึงว่าคือว่าคอยเยื่องอยู่ในเถาเมื่อคืนนี่เยื่องเยื่องบ่ถือหมองมันบ่วะจนมันบานมันแดงเบิดเห็ดปวกหมูนี่นี่นะ
อืม
บากหลายๆนะอุ้ยสิได้เด้วะ
ปู ป่าเฮ็ดละปวกป่าเฮ็ดละโงกเลยพี่น้องเอ้ยป่าเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งเฮ็ดอะนะ ยามมันออกนะซ้ำสิกิน ถ้าหาท่านได้หาบ่ทันก็คือบ่ได้กิน ส่วนมากนะคะเยื่อง
ยังกล้วย ยังควรก้อยๆอยู่เลย คือบ่แจกฝรั่งแท้ มื้ออื่นกูจังสิโจกของกูนะ ว่าจะลงพวมันมันแดดอยู่แล้วว่าจังน้อยฝนตกแล้วมันน้ำแช่นะบ่อนอันต่างไข่มันนะ ของกูนะ
อืม
แล้ว อยากลงบ่ลายกะให้มันเลือแต่พื้นโดดใหญ่มันว่ะ โดดน้อยมันเลยจะมันดอกแล้วพอเผื่อเบิดพ้นเนาะ พื้นนั้นน่ะมันตายเลย
อืม
โดดน้อยมันนะ ว่าคำมันเลือกให้มันเลือดโดดใหญ่มัน
แม่เงินน่ะแม่
เอาเที่ยวเอามาเที่ยวเอามาไว้เที่ยวเอามาหายเที่ยวเอาไป
อืม
เอา เฮียอะไรก็แล้วเด้อ
สิเมื่อเลย สิเมื่อเออ
อ่ะลูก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  เฮากะถ้าอีแม่อยู่โน้ย บ่ได้ขาดเฮากะเบิดเฮาสิไปหาซื้อถ่านคือกันเฮาก็ได้
โอ้ยมันก็ลงมาเอาก้นน้ำขาวนี่นะข้าง ของเราเนี่ยบักละลายหนึ่ง
ลายก็แม่นอยู่ดอกลายก็ <coughs> ย่างไปเฮิงเตอพี่น้องเอ้ยจนอัน ใบหนาดกับใบอันจนเบิดซองกระสอบ แม่ใหญ่กับหลานเพิ่นก็ยังนอนอยู่ บ้านนี้ก็คือสีเศร้าอยู่ดอกบ้านนี้ก็ได้ได้ย่างได้ซักยาซักยาจะเข็มนะสามบ่
สามสี่
สามเข็ม เขามาซักใหายอยู่พี่
โทนคำมาจาก
ผู้ได้มาซักให้นะ
โอเค
อืมโทรเขามาซักให้อยู่เทียงนา เทียงนาพาสุกพี่เลยพี่น้องเลย ถ้าพ่อเพิ่นออกเผาก้า ดังไพ่นี่แหละ ใบหนาดเบิดใบหนาดกับใบเป้าเบิดซองกระสอบอย่างละกระสอบพี่น้องเลย ถ้าพ่อเพิ่นไปเอาแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ สบายดีปะลุงนะแม่ลอย ถุญานะแม่ เออเอ้ย